สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องพุทธศาสนาค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง พุทธสาวก ชาดก และพุทธศาสนิกชนตัวอย่าง ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนิกชนตัวอย่างกันค่ะเด็กๆ พุทธศาสนิกชนตัวอย่าง หมายถึง ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตนอยู่ในหลักธรรม ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีและควรปฏิบัติตามค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พุทธศาสนิกชนตัวอย่างที่นักเรียนชั้นป สาม จะได้เรียนคือ เรื่องราวและประวัติของท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีค่ะเด็กๆ เรามาทำความรู้จักกับท่านกันเลยดีกว่านะคะ ตามมาเลยค่ะ
พุทธศาสนิกชนตัวอย่าง สมเด็จพระพุทธาจารย์ โต พรหมรังสี สวัสดีครับน้องๆ เป็นยังไงกันบ้าง ได้กลับไปทบทวนบทเรียนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย วันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้น้องๆได้ศึกษากันเช่นเคยนะครับ น้องๆครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องพุทธศาสนิกชนตัวอย่างกันครับ จำได้ไหมครับว่าเราเคยเรียนพุทธศาสนิกชนเมื่อชั้นป หนึ่ง และป สอง เรามาทบทวนความหมายของคำว่าพุทธศาสนิกชนตัวอย่างกันก่อนครับ พุทธศาสนิกชนตัวอย่างหมายถึงผู้ที่ปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบุคคลที่มีคุณธรรมประจำใจ และมีการแสดงออกให้เห็นว่าเป็นคนดีมีประโยชน์ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นอย่างเสมอต้นเสมอปลายจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้อื่นปฏิบัติตามเป็นอย่างยิ่ง น้องๆรู้จักสมเด็จพระพุทธาจารย์โตกันไหมครับ ถ้าไม่รู้จักไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับท่านกันครับ
สมเด็จพระพุทธาจารย์มีชื่อเดิมว่าโต เกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ในสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ท่านเกิดที่จังหวัดพิจิตร เมื่ออายุได้ สิบสอง ปี ก็ได้บวชเป็นสามเณรแล้วก็ได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่ ณ วัดอินทรวิหาร จากนั้นได้มาศึกษาพระปริยัติธรรมต่อที่วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร ต่อมาได้มาอยู่กับสมเด็จพระสังฆราชที่วัดมหาธาตุ และได้บวชเป็นภิกษุเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ ซึ่งอายุครบ ยี่สิบ ปีพอดี ท่านมีความตั้งใจในการศึกษาพระธรรมอย่างมาก ทั้งพระธรรมวินัยและภาษาบาลีด้วยความขยันและอดทน จนทำให้มีชื่อเสียงจนถึงปัจจุบัน น้องๆครับ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเป็นพระภิกษุที่มีชื่อเสียงอย่างมากในเรื่องของการปฏิบัติธรรมและการแสดงพระธรรมเทศนาแก่ประชาชนโดยทั่วไปจนเป็นที่เคารพและศรัทธามาถึงปัจจุบันท่านคิดค้นบทสวดมนต์ต่างๆมากมายบทสวดที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายได้แก่บทสวดมนต์คาถาชินบัญชรซึ่งพุทธศาสนิกชนจำนวนมากใช้สวดเป็นประจำในชีวิตประจำวัน
จุดเด่นของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตอยู่ที่การแสดงธรรมเทศนา เนื่องจากท่านสามารถแสดงพระธรรมเทศนาได้ไพเราะมาก พระธรรมเทศนาที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้นได้แก่ เทศมหาชาติ ท่านเทศไพเราะจนถึงขนาดว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือรัชกาลที่หนึ่งทรงเมตตาและรับเป็นนาคหลวงโดยอุปสมบทที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามเพื่อศึกษาเล่าเรียนในวิชาต่างๆ
สมเด็จพระพุทธาจารย์โตยังคงเป็นที่เคารพศรัทธา
ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สี่เป็นอย่างยิ่ง
จึงได้โปรดพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระธรรมกิติและทรงให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสที่วัดระฆังโฆสิตารามต่อมาจึงได้โปรดเกล้าให้เป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์แต่ชาวบ้านทั่วไปมักเรียกท่านว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตวัดระฆังหรือเรียกสั้นๆว่าสมเด็จโต สมเด็จพระพุทธาจารย์โตได้มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า บนศาลาใหญ่วัดอินทรารามวรวิหาร บางขุนพรหม ซึ่งนับว่าท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามเป็นเวลานานรวม ยี่สิบ ปี และได้ดำรงสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพุทธาจารย์อยู่ เจ็ด ปี มีสิริอายุรวม แปดสิบห้า ปี
นอกจากบทสวดมนต์และการแสดงธรรมเทศนาต่างๆแล้ว สมเด็จพระพุทธาจารย์โตยังมีคุณธรรมเกี่ยวกับพรหมวิหารสี่อย่าง คือ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา อีกทั้งท่านยังมีความเพียบพร้อมด้วยสังคหวัตถุสี่ คือ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานัตตตา สมเด็จพระพุทธาจารย์โตเคยสอนเคล็ดลับสู่ความสำเร็จทางธรรมไว้ว่าจะต้องมีสัจจะ คือ ซื่อตรงต่อตนเองและต่อเวลาที่กำหนด มีความอดทนเด็ดเดี่ยว จึงจะฝ่าฟันไปสู่ความสำเร็จได้ ท่านมีจริยวัตรที่ถือปฏิบัติมาตั้งแต่เป็นสามเณรมาโดยตลอดทุกวันคือ ตื่นตีห้า ไม่มีการผลัดเวลา แล้วอาบน้ำ สวดมนต์ ทำสมาธิหนึ่งชั่วโมง แล้วจึงออกบิณฑบาต เมื่อกลับมาจากบิณฑบาตแล้วก็จะมาตักน้ำใส่ตุ่ม แล้วจึงค่อยฉันอาหารเช้า หลังจากนั้นท่านจะพักอ่านหนังสือ แต่งตำรา บ่ายสามโมงเป็นเวลาวิปัสสนากรรมฐานจนถึงสองทุ่ม ท่านก็ทำราชกิจที่ส่งมาปรึกษาจนถึงตีหนึ่งจึงจำวัด นี่คือเคล็ดลับสู่ความสำเร็จของสมเด็จพุทธาจารย์ ซึ่งเราสามารถนำไปปรับใช้เป็นข้อปฏิบัติประจำวันได้นะครับ จากเรื่องนี้สอนได้ว่าการสอนของสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสีนั้นใช้แนวคิดให้ผู้ฟังมีสมาธิหรือเกิดปัญญาในการคิดถึงการกระทำ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตยังมั่นคงในการบำเพ็ญประโยชน์ หรืออัฏฐสามครบถ้วนตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้แก่ หนึ่ง ประโยชน์ตน คือท่านได้ศึกษาพระไตรปิฎกจนแตกฉาน สอง ประโยชน์ผู้อื่น คือท่านได้นำความรู้ที่ศึกษาไปเทศนาแก่ผู้อื่น สาม ประโยชน์ทั้งสอง คือทำประโยชน์แก่ตนเองและคนอื่นได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ท่านเป็นผู้ที่ทำประโยชน์ได้อย่างมากเลยนะครับ น้องๆครับ ประวัติของสมเด็จพระพุทธาจารย์ โต พรหมรังสี มีเรื่องที่น่าสนใจที่เป็นรายละเอียดมากมาย ข้อคิดที่ได้จากจริยวัตรของท่าน นับเป็นแบบอย่างที่ดีงาม และพระคุณของท่านที่ได้ปฏิบัติตามหลักธรรม รวมทั้งเผยแผ่ศาสนาให้มั่นคง นับเป็นพุทธศาสนิกชนที่เราควรเคารพบูชาสักการะ และถือเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับ ส่วนใครที่สงสัยว่าถ้าเราไม่ใช่พระสงฆ์ เราจะนำตัวอย่างของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตมาปรับใช้ได้อย่างไร คำตอบคือเราสามารถนำมาใช้เป็นตัวอย่างได้ครับ เช่น น้องๆอยู่ในวัยเรียนก็ควรปฏิบัติตนอย่างมีวินัย ขยันตั้งใจเรียน รู้จักหน้าที่ของตัวเอง เพียงเท่านี้ก็ถือว่าน้องๆได้นำแนวทางดีๆของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วล่ะครับ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เมื่อน้องๆได้รู้แล้วก็อย่าลืมนำสิ่งที่ดีไปปฏิบัติด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องราวและประวัติของท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี ซึ่งถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนตัวอย่างไปแล้วนั้น นักเรียนจะสังเกตเห็นได้เลยใช่ไหมคะว่า พุทธศาสนิกชนตัวอย่างจะมีลักษณะดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม สอง ทำคุณประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม สาม มีแนวปฏิบัติที่ดีในการดำรงชีวิต และ สี่ มีคุณธรรมประจำใจค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนนะคะ การบ้านคือใบงานวิชาสังคมศึกษาชุดที่หนึ่ง ใบงานที่ห้าค่ะเด็กๆ ให้นักเรียนกาเครื่องหมายถูกหรือผิดหน้าข้อความให้ถูกต้องนะคะ วันนี้นะคะ วิชาสังคมศึกษาของเราก็ได้จบลงแล้ว พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ